กลับมาคุยกันในช่วงสุดท้ายของเวทีความคิดในค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์วันนี้กับผมวีรศักดิ์ขอบเขตนะครับเราคุยกันประเด็นเรื่องของสุขภาพกันหน่อยนะครับการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต.ที่ไปอยู่ในการกำกับดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับหลายๆคำถามที่ตามมาตั้งแต่การเริ่มมีการถ่ายโอนอย่างเช่นว่าเอ๊ะแล้วทางด้านขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีการกำกับดูแลเรื่องของคุณภาพเรื่องของประสิทธิภาพกันอย่างไรแล้วกำกับดูแลแล้วการประสิทธิภาพนั้นเป็นไปตามมาตรฐานที่เมื่อก่อนหน้าอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขไหมแล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ไปใช้บริการมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้มันต้องมีการตอบคำถามให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งว่าเรื่องของแวดวงสาธารณสุขเนี่ยเรื่องของโรคต่างๆมันเหมือนเป็นพลวัตมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมีอะไรต่างๆมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวโรคใหม่ๆก็เยอะอะไรต่างๆที่เป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็มีมาเยอะเช่นเดียวกันดังนั้นประสิทธิภาพในเรื่องของการถ่ายโอนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนี้จะเป็นไปแนวทางไหนมีงานวิจัยไหนที่ช่วยในการสนับสนุนเพิ่มในส่วนของประสิทธิภาพกันได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราคุยกันครับในช่วงของลับคมคิดยกระดับระบบสุขภาพไทยกับสวรสครับ
ช่วง ลับคมคิด ยกระดับสุขภาพไทยกับสวรส สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข
เราจะพูดคุยกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จรวยพรศรีศศลักษณ์ครับท่านเป็นรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุขครับสวัสดีครับดร.จรวยพรครับ
สวัสดีค่ะคุณวิรศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเวทีความคิด FM 96.5 ทุกท่านค่ะ
ครับดร.จรวยพรครับตอนนี้ต้องบอกว่าการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวรพสตเนี่ยไปอยู่ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วสถานการณ์ในภาพรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะขออนุญาตอัปเดตสถานการณ์เล่าให้ฟังเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ในด้านสถานการณ์การถ่ายโอนรพสต.ไปยังอบจ.นะคะขออนุญาตพูดในเรื่องของด้านจำนวนก่อนนะคะ ต้องใช้คำว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงชะลอตัวค่ะเพราะว่าถ้าเราจำได้เนาะอย่างที่คุณวิรศักดิ์เล่าไปคือช่วงแรกเนี่ยเราเริ่มจากปี
ครับ
2566 มีการถ่ายโอนรพสต.จำนวน 3,266 โทษค่ะ 3,263 แห่งไปอบจ. 49 จังหวัดแล้วพอปี 67 เนี่ยก็มีการถ่ายโอนเพิ่มไปอีกรพสต.อีก 931 แห่งไปยังจากเดิมอบจ. 49 จังหวัดก็เพิ่มเป็น 63 จังหวัดแล้วก็ปี 68 เนี่ยค่ะก็มีไปอีกสัก206 แห่งก็มีอบจ.พังงานะคะมีถ่ายโอนเพิ่มอีก1รพสต.
แต่ปี 69 เนี่ยโดยปกติก็จะทำงานล่วงหน้า1ปีค่ะตอนนี้ก็คือจะลอง
ครับ
survey และที่ไหนสนใจจะถ่ายโอนก็ปรากฏว่าณข้อมูลอัปเดตสุดเนี่ยค่ะก็จะมีสัก6อบจ.ที่จะขอรับการถ่ายโอนรพสต19แห่งก็จะเป็นอบจ.เดิมนะคะที่ขอรับเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นส่วนของด้านจำนวนค่ะคราวนี้มาเนี่ยเอาได้ในด้านหลักการแล้วกันเนาะตอนที่เราคิดว่าเราถ่ายโอนรพสตไปอบจ.เนี่ยก็คือยังไงยังไงเนี่ยรพสตก็ทำหน้าที่ในเรื่องของปฐมภูมิที่จะต้องมี
อืม ครับ อืม
เขาใช้หลักการว่า 1A 4C แล้วกันเล่าง่ายๆก็คือต้องเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้นถือว่าเป็นด่านแรกเนาะด่านแรกพอเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยก็ไปใช้บริการที่ปฐมภูมิ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตะกี้นี้คุณวิรศักดิ์พูดถึงว่าแล้วมันผ่านเกณฑ์คุณภาพบริการยังไงนะคะขอเนี่ยให้ข้อมูลเป็นอย่างนี้แล้วกันค่ะว่าหน่วยบริการปฐมภูมิเนี่ย
อืม
จะต้องผ่านเกณฑ์คุณภาพตามคู่มือมาตรฐานบริการปฐมภูมิหรือว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า PCU Standard เนี่ยค่ะเกณฑ์ก็จะมีสัก8ข้อค่ะ
ครับ อืม
ข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของระบบบริหารจัดการข้อที่2ก็จะเป็นเรื่องของการจัดบุคลากรและศักยภาพในการให้บริการเพราะว่ารพสตจะมี3ขนาดค่ะขนาดไซส์ S ดูแลประชากร 3,000 ไซส์ M ดูแลประชากร 3,000 ถึง 8,000 แล้วก็ไซส์ L เนี่ยดูแลประชากรมากกว่า 8,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยศักยภาพแต่ละระดับก็จะมีไม่เท่ากันนะคะอันที่3ก็คือเรื่องของด้านสถานที่และสิ่งแวดล้อมอันที่4ก็คือด้านสารสนเทศเช่นการกรอกข้อมูลอะไรเงี้ยค่ะซึ่งข้อมูลเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะใช้ทำวิจัยต่อไปนะคะ
ครับ
ด้านที่5คือเรื่องของระบบบริการรูปแบบการบริการอันที่6คือระบบห้องปฏิบัติการห้องแลบอะไรเงี้ยค่ะเขาไม่ได้มีห้องแลบแต่ว่าเขาสามารถที่จะเจาะเลือดอะไรเงี้ยได้นะคะ
อืม
แล้วอันที่7เนี่ยเรื่องของอันนี้สำคัญนะคะคือด้านบริการเภสัชกรรมเพราะว่ารพสตก็สามารถที่จะจ่ายยาได้แล้วก็ยาโรคเรื้อรังค่ะไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวานยาความดันยาลดความดันโลหิตสูงนะคะรวมถึงยาไขมันยาเบาหวานอย่างนี้ด้วยแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพเพราะบางครั้งอะค่ะคนผู้ป่วยเนี่ยได้รับยาแก้ปวดสมมติเป็นรูปกลุ่ม
ครับ อืม
NSAID นะคะกลุ่มที่มันอาจจะทำร้ายไตพังได้อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีข้อมูลตรงจุดนี้ด้วยหรือว่ายาไขมันบางตัวยาลดไขมันบางตัวก็จะทำให้แบบพอกินไปแล้วเนี่ยมันจะปวดกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการดูแลตรงจุดนี้ด้วยค่ะแล้วด้านสุดท้ายคือด้านที่8คือด้านระบบการป้องกันและควบคุมการติดเชื้ออาจจะสมมติเซตทำแผลมีผ้าก๊อซมี
อ่า อืม
forceps อะไรเงี้ยค่ะก็ต้อง sterile อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะก็8ด้านนี่ค่ะที่แต่ว่าสิ่งที่จะให้ข้อมูลตรงจุดนี้คือตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยปี 2568 เนี่ยควรจะต้องมีสัก 3,100 หน่วยที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพส่วนหนึ่งก็อยู่ในสังกัดกระทรวงที่ผ่านเกณฑ์ก็สัก
อืม
2,000 แห่งเนาะส่วนอีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในสังกัดอบจ.ก็อีกสัก 1,000 แห่งที่เป็นไปตามเกณฑ์ของพรบปฐมภูมิ 2562 ค่ะ
ครับอย่าง8ด้านที่ดร.จรวยพรบอกเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดว่าลองหยิบขึ้นมาในแต่ละด้านที่น่าสนใจอย่างด้านที่2บุคลากรอันเนี้ยมีความน่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนอันที่4เรื่องของข้อมูลที่เราจะทำวิจัยกันต่ออันที่7เนี่ยเรื่องของเภสัชกรรมต่างๆถ้าดร.จรวยพรมองถ้าเกิดเราลองหยิบ3ประเด็นนี้มาดูเนี่ยอย่างบุคลากรเขามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนข้อมูลเป็นยังไงการจ่ายยาอะไรต่างๆเพราะว่ามันต้องเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตของคนอะไรแบบนี้ดร.จรวยพรมองไงฮะใน8ข้อเนี่ยที่จะเป็นเกณฑ์มาตรฐาน
เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วกันค่ะเรื่องของความพร้อมต้องยอมรับว่าช่วงถ่ายโอนแรกๆค่ะก็เนื่องจากเป็นไปตามความสมัครใจเนาะเพราะงั้นเนี่ยบางรพสเนี่ยก็อาจจะไม่มีบุคลากรไปแต่ว่าทางอบจ.
ครับ อืม
แล้วก็สสจ.ก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาเกลี่ยคนมาให้บริการได้อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ถามว่าตอนเนี้ยเต็มตามศักยภาพไหมก็ยังมีข้อจำกัดเพราะว่าเนื่องจากต้องเข้าใจว่าระเบียบเนาะ
ครับ
ทางท้องถิ่นเองอบจ.เองเขาก็จะต้องมีระเบียบของเขาว่าจะต้องจ้างคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็จะติดขัดเรื่องงบประมาณแต่ว่าอันนี้ต้องยอมรับว่าบางอบจ.มีศักยภาพงบประมาณไม่เท่ากันถ้า
ฮะ อืม
บางอบจ.ที่ใหญ่หน่อยหรือว่ามีสามารถความสามารถในการจัดเก็บภาษีได้เยอะอันนั้นก็สามารถที่จะหาคนมาเติมเต็มรวมถึงแก้ไขระเบียบแต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่กับความสามารถในการจัดการด้วยค่ะบางที่งบประมาณอาจจะไม่เยอะนะแต่มีความสามารถในการบริหารจัดการหาคนมาได้นี่ก็โอเคส่วนประเด็นเรื่องของสารสนเทศเนี่ยค่ะต้องเรียนทางคุณวีรศักดิ์และท่านผู้ฟังอย่างนี้ค่ะ
ครับ
โดยปกติแล้วการคีย์ข้อมูลนี่สำคัญมากนะคะทางสวรสเองเราก็ทำวิจัยโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการรูปแบบการถ่ายโอนรพสตให้อบจ.ที่ทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพปฐมภูมิได้ดีขึ้นตรงนี้ค่ะเราใช้ข้อมูลที่ทำใน11จังหวัดก็คือระยองปราจีนปัตตานีสกลนครลำปางอุบลสุโขทัยกำแพงเพชรเพชรบูรณ์น่านเชียงใหม่ปรากฏว่าเราเห็นเลยค่ะว่าถ้า
อืม
อบจ.ที่มีการคีย์ข้อมูลสมมติว่าให้บริการคัดกรองเบาหวานให้บริการคัดกรองความดันหรือว่าดูว่ามีการเขาเรียกว่าควบคุมความดันได้ดีควบคุมเบาหวานได้ดีอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า นั่นแปลว่าเราจะมั่นใจได้ว่าเมื่อถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะคือเขาไปทำเชิงรุกอะบอกว่าอันนี้ต้องกินยาสม่ำเสมอนะเพื่อให้ความดันโอเคกินยาสม่ำเสมอนะเพื่อให้ควบคุมเบาหวานได้คราวนี้ สิ่งที่เราเจอค่ะเราทำอีกโครงการหนึ่งค่ะคือโครงการเรื่อง Early Warning Sign เราพลอตกราฟประเทศคือแผนที่ประเทศไทยมาเลยเนาะปรากฏว่ามันจะมีบางจังหวัดที่เป็นสีแดงอะค่ะแต่ว่าอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการคัดกรองเบาหวานอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องของการคัดกรองความดันอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นสัญญาณเตือนให้กับท่านนายกอบจ.จังหวัดนั้นๆหรือว่าท่านสจ.จังหวัดนั้นๆเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหาแต่สิ่งที่เราเจอมี2ประเด็นค่ะประเด็นแรกคือเขาทำแต่เขาไม่คีกับ
ครับ อืม
เขาไม่ทำจริงๆอันนี้คือต้องปัญหาที่ต้อง
อืม
explore ต่อไป ส่วนประเด็นเรื่องของยาหรือว่าการบริการเภสัชกรรมอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่อันนี้ต้องยอมรับนะคะบางรพสตที่ถ่ายโอนไปอบจเนี่ยเนื่องจากอบจเขาสามารถจะจัดหายาได้ก็จะได้ยาที่ค่อนข้างแบบอาจจะเต็ม steam นิดนึงดูแลได้เต็มที่แต่ว่าบางอบจที่อาจจะมีข้อจำกัดเนี่ยค่ะแต่ว่าโดยหลักการเราต้องการยาที่แบบว่าเอาแค่เอาอยู่เนาะแต่ไม่ใช่ต้องการแบบยามะเร็งอะไรไฮโซขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเราต้องย้ำว่ารพสตทำหน้าที่หลักในการสร้างเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคใช่ใช่
อืม ฮะ ปฐมภูมิ อืม
ต้องเป็นยาแบบว่าพื้นฐานที่
ครับ
อยู่ใน primary care อย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะคุณวีรศักดิ์คะ
ครับแน่นอนที่สุดว่าข้อมูลนี้มันจำเป็นอย่างที่ดร.จรวยพรบอกนะคือไม่มีข้อมูลจริงๆกับทำแต่ไม่ขี่ โอ้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย มันสะท้อนอะไรหลายอย่างคือเราก็เลยจะไม่มีข้อมูลที่แท้จริงแน่นอนที่สุดว่าเวลาที่เรามีการโอนถ่ายเนี้ยเราอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดเกิดกับพี่น้องประชาชนเพราะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความเป็นอยู่ถูกไหมครับสวรสก็เลยมีบทบาทสำคัญในการที่จะเข้าไป ดูซิว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันมีข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่ได้บอกไปเบื้องต้นแล้วเนี่ย มันได้ข้อมูลอะไรที่ออกมาที่จะสกัดออกมาแล้วนำไปต่อยอดอะไรได้บ้างไหมครับว่าเอ๊ะทำยังไงมันจะมีประสิทธิภาพปัญหาอะไรมันอยู่ตรงไหนแล้วเราจะแก้ตรงนี้อย่างไรนำไปต่อยอดต่อได้ยังไงฮะดร.จรวยพร
ขออนุญาตให้ข้อมูลเป็นอย่างนี้นะคะว่าสมมุติว่า เอาข้อมูลจริงๆเลยแล้วกันค่ะข้อมูลที่ทำวิจัยตรงจุดนี้ยกตัวอย่างเช่นเราจะมีร้อยละของการตรวจติดตามยืนยันวินิจฉัยกลุ่มสงสัยเบาหวานสมมติก่อนการวิจัยเนี่ยเราเจอว่าอาจจะสัก53แล้วหลังการวิจัยพบ69หรือว่าเอาที่สำคัญที่สุดเลยร้อยละผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีก่อนการวิจัยเนี่ยฐานข้อมูลตรงจุดนี้นะคะแต่ว่าเขาคีย์เนาะต้องบอกว่าเขาคีย์นะบนสมมติฐานว่าเขาคีย์100 คนเนี่ยคุมได้29คนแต่ว่าพอหลังการวิจัยหลังไปเขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริการหลังจากที่อบจ.ให้นโยบายมาแล้วเนี่ย
ครับ อืม อ่ะ อ่ะ อืม
กองสาธารณสุขก็ไปรันต่อ cascade นโยบายนี้ให้กับทางรพสต.ปรากฏว่า100คนเนี่ยคุมได้32คนแปลว่าคุมได้มากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ข้อมูลในการตัดสินใจเราก็จะมั่นใจว่าเมื่อมีการถ่ายโอนรพสต.สมมติใน11จังหวัดเนี่ยเรามีข้อมูลชัดเจนว่าเพิ่มขึ้นหรือร้อยละผู้ป่วยที่ควบคุมความดันโลหิตสูงได้ตามเกณฑ์เนี้ยก่อนการวิจัยอาจจะ100คนคุมได้แค่39คนแต่พอหลังการวิจัยไปแล้วเนี่ย100คนคุมได้43คนอย่างเงี้ยก็คือมันคือเปอร์เซ็นต์นะคะเวลาเทียบกับ100นั่นแปลว่าเรามีข้อมูลในการตัดสินใจแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าไม่คีย์เนี่ยมันจะ
ครับ อืม
ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องทำข้อมูลตรงจุดนี้ต่อไปแล้วก็นำเสนอให้กับคณะอนุกรรมการบริหารถ่ายโอนเพื่อให้ท่านเห็นว่ามีบางจังหวัดที่อาจจะต้องไป
ฮะ
explore เพิ่มคือบางครั้งอ่ะหน่วยงานวิชาการเราทำข้อมูลเชิงประจักษ์แบบนี้ที่เราเรียกว่า evidence base เนี่ยได้แต่ว่าเราต้องนำเสนอข้อมูลที่เป็น
ครับ
evidence base ให้กับผู้มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วก็ไปพูดคุย
อืม
กับ เขาเรียกว่าอบจแต่ละอบจหรือว่าให้ทางอบจนั้นรับทราบหรือเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็ได้ค่ะเผอิญสวรสเราเพิ่งจัดการประชุมวิชาการประจำปี 2568 ขึ้นเมื่อวันที่ 28-29 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อ่า ฮะ
ซึ่งในเวทีนั้นนะคะมีนวัตกรรมเชิงบริหารจัดการนวัตกรรมการบริการซึ่งไม่ว่าจะเป็นอบจสงขลาอบจระยองอบจปราจีนก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และในเวทีนั้นนะคะก็จะมีอบจหนองบัวลำพูมุกดาหารอะไรเงี้ยมาขอดูแนวทางหน่อยว่าถ้าจะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เกิดการเข้าถึงบริการปฐมภูมิที่ดีขึ้น
อืม
คัดกรองเบาหวานได้ดีขึ้นควบคุมความดันได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงแต่ว่าในเวทีนี้ก็มีการแบบทุกอย่างมันก็จะมีข้อติดขัดบ้างเช่นจะจ้างคนเพิ่มจะยังไงจะใช้งบประมาณหมวดนี้ได้ยังไงก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งเรามีความรู้สึกว่างานวิจัยเนี่ยมันกินได้นะมันใช้ประโยชน์ได้ต้องไปแก้ระเบียบตัวไหนหรือว่าต้องมีความรู้อะไรแนวทางการดูแลผู้ป่วยยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นประโยชน์กับทาง
อ่า อืม
ทั้งอบจที่ถ่ายโอนไปแล้วด้วยอะค่ะ
ครับก็แน่นอนที่สุดว่าเราได้เห็นข้อมูลเราได้เห็นตัวเลขเราได้เห็นว่าเอ๊ะตรงเนี้ยมันน่าจะเติมเต็มตรงเนี้ยแต่ทีเนี้ยหลายๆอย่างคือเขาต้องยอมรับว่าบางทีความสามารถในการที่จะเข้าถึงข้อมูลความสามารถในการที่นำข้อมูลไปต่อยอดบางครั้งมันก็ไม่เท่ากันบางทีการ coaching เนี่ยเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะดร.จรวยพรการ coaching คือเราเห็นข้อมูลตรงนี้นะเราวางแผนต่อได้ว่าเอ๊ะเอาเขายังขาดตรงนี้นะเขายังอยากจะได้ความรู้ตรงนี้เพิ่มเติมอยากได้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมการ coaching เนี่ยมันมีแนวทางไหมหรือว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ยังไม่พร้อมหรือยังอ่อนอยู่ตรงนี้เราเข้าไปเติมเต็มตรงนี้จากข้อมูลของงานวิจัยของสวรสตรงนี้ครับ
ขอบคุณคุณวิรศักดิ์มากๆเลยค่ะที่ถามประเด็นนี้เพราะว่างานวิจัยหลายๆชิ้นนะคะเราดีไซน์ให้นักวิจัยเป็นเหมือน change agent แปลว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าในโครงการวิจัยที่เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะเราดีไซน์ว่านักวิจัยที่อยู่ในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เป็นพยาบาลบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะสามารถที่จะนำองค์ความรู้ตรงนี้ไปเป็นพี่เลี้ยงเนาะเราเลยเรียกว่าเป็นนักวิจัยพี่เลี้ยงที่ไปโค้ชทั้งเรื่องระเบียบเรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยค่ะแล้วจากพื้นที่ทั้ง
อืม
11 จังหวัดนำร่องของเราเนี่ยค่ะเราก็เห็นความรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนี้ยกตัวอย่างเคสอย่างที่สงขลาแล้วกันค่ะสงขลาเนี่ยเขาจะมีวิธีการจัดการที่แบบว่า
ครับ
priority setting เขาเรียกว่าจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสมมติว่าเขาเห็นว่าปัญหาของเด็กที่ มองไม่เขาเรียกสายตาสั้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีเข้าถึงแว่นไม่ได้เขาก็คือบางทีต้องยอมรับว่า คนที่อยู่อบจอาจจะไม่ได้รู้ความ เชี่ยวชาญเรื่องสุขภาพมากนะแต่เขาสามารถเป็นนัก manage นักจัดการที่เชื่อมโยงตรงนี้สามารถที่จะ
อืม
ดึงใครมาสมทบเรื่องงบประมาณดึงใครมา ดูเรื่องของการคัดกรองเนี่ยค่ะปรากฏว่ามีเด็กสายตาสั้นเซซ่าหลักหมื่นเนี่ยค่ะ
ครับ
หลังจากที่เข้ากระบวนการคัดกรองเรื่องเด็กมีความบกพร่องทางสายตาเนี่ยสามารถที่จะจัดแว่นได้ 1,400 คนอย่างเงี้ยค่ะนั่นแปลว่าทางอบจ.ต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือปัญหาแล้วก็ priority setting หรือใน
อ่า
หลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นปราจีนบุรี อย่างปราจีนบุรีเนี่ยจะมีเรื่องของเรียกความโดดเด่นเนาะกองทุนจากใจถึงไตเพราะบางครั้งเนี่ยคนเป็นโรคไตเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของฉันอยากจะไปโรงพยาบาลแหละแต่ฉันไม่มีลูกหลานรับส่งอ่ะฉันก็เผอิญอบจ.เห็นประเด็นนี้กองสาธารณสุขก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันต้องมีรถรับส่งนะอย่างเงี้ยหรือเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือว่า
อ่า
telemedicine การดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตนั่นแปลว่ากองสาธารณสุขของอบจ.เนี่ยเขาจะต้องสามารถ priority setting ต่างๆเหล่านี้ได้แล้วสามารถที่จะจัดการปัญหาตรงจุดนี้ได้โดยความร่วมไม้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนนี้เป็นต้นค่ะ
อืมเขาถือว่ามันเป็นส่วนสำคัญ
นั่นแปลว่าพี่เลี้ยงนั่นแหละค่ะพี่เลี้ยงก็คือนักวิจัยเนี่ยไปสอนไปโค้ชว่าต้องมองยังไง
ใช่ อ่า
priority setting ยังไงจะทบทวนวิเคราะห์สังเคราะห์ทำแผนยังไงเอาเงินมาจากไหนระดมทรัพยากรยังไงนั่นคือพี่เลี้ยงจากนักวิจัยทีมนี้ค่ะไปสนับสนุนค่ะ
อืม อืมโอ้มันได้เห็นข้อมูลมันได้เห็นอะไรจริงๆแล้วมันไปได้ถูกทางว่าอ๋อเขายังขาดตรงเนี้ยเราไปเติมเต็มช่วยซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยพัฒนาไปได้แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันมีจำนวนที่มันก็จะเยอะมากอ่ะเรามีวิธีการบริหารจัดการข้อมูลหรือว่าส่งต่อให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงต่อเนี่ยมันน่าจะเป็นส่วนที่เขาจะช่วยในการให้การบริหารจัดการมันเป็นไปด้วยดีขึ้นอันเนี้ยมันเป็นการทำในเรื่องของเชิงนโยบายมากขึ้นตรงนี้สวรสมีคำแนะนำยังไงต่อครับดรจรวยพร
อ๋อต้องเรียนว่าจากเคสที่เราเจอหลายๆเคสขออนุญาตยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันที่สงขลาก็ได้ค่ะที่สงขลาเนี่ย
ครับ
คุณวิรศักดิ์เคยได้ยินเนาะบางทีเขาจะมีการแจกเขาเรียกอะไรอะเครื่องไม้เครื่องมือช่วยความพิการเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชอบแจกเนาะแจกเสร็จแจกวีลแชร์แจกไม้เท้าแจกนู่นแจกนี่แจกนั้นแต่ปัญหาพอวีลแชร์มันเสียน่ะ
อืม
มันไม่มีคนซ่อมไงทางสงขลาก็บอกว่าเอ้ยมันก็ต้องมีศูนย์บริการซ่อมอย่างเงี้ยก็ไป connect กระทรวงพม.ก็ หน่วยงานต่างๆมหาวิทยาลัยที่ช่วยซ่อมอะไรเงี้ยนั่นแปลว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องหาประเด็นตรงนี้มาคราวนี้เผอิญเราก็เห็นพื้นที่ดีๆเนี่ยใน sandbox เขาเรียกว่า sandbox นะพื้นที่ทดลองนำร่อง11จังหวัดเนี่ย
ครับ อ่า
เผอิญเรามีความรู้สึกว่ามันคงต้องไม่สิ้นสุดแค่11จังหวัดเนี่ยมันต้องขยายผลต่อเราก็เลยมีโครงการขยายผลต่อในเฟสถัดไปนี่ค่ะจากเดิมเนี่ย11จังหวัดเดิมไม่ว่าจะเป็นระยองปราจีนปัตตานีสกลนครอะไรเงี้ยค่ะพอรอบเนี้ยเรามี10จังหวัดขยายผลก็จะเป็นถ่ายโอนทั้งจังหวัดก็จะมีขอนแก่นชลบุรีมุกดาหารถ่ายโอนไม่ทั้งจังหวัดอาจจะมีบางอำเภอที่ถ่ายโอนทั้งอำเภอเช่นสมุทรสาครนราธิวาสพิจิตรศรีสะเกษอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ่ายโอนไม่ทั้งอำเภอก็อย่างยะลาหรือว่ารอบนี้จะมีความพิเศษค่ะคุณวิรศักดิ์คะคือเรามีความรู้สึกว่ามีการถ่ายโอนไปอบจ.แต่ว่าที่ปทุมธานีอะค่ะเขามีถ่ายโอนตั้งแต่สมัยปี
อืม ครับ
2511 อ่ะถ่ายโอนไปที่เขาเรียกว่าเทศบาลบึงยี่โถเนาะซึ่งเป็นเทศบาลที่ทำเรื่องนี้ได้ดีมากก็จะมีการ
อืม
connect กันก็จะเห็นภาพบูรณาการทั้งระดับอบจ.และเทศบาลค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่สวส.คิดว่าทางหน่วยนโยบายเขาก็อยากเห็นภาพนี้ด้วยว่าจะมีการบูรณาการกันไหมว่าในระดับอบจ.นะเทศบาลแล้วก็อบจ.เนี้ยค่ะ
อ่า ใช่ ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราก็อยากเห็นด้วยถูกไหมฮะดร.จรวยพรมันบูรณาการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆเข้าด้วยกันคือประโยชน์สูงสุดมันคือสุขภาพของพี่น้องประชาชนท้ายสุดเนี่ยอยากฝากอะไรกับทั้งของงานวิจัยทั้งสิ่งที่สวรสได้นำในส่วนของงานวิจัยมาทำเป็นรูปธรรมเพื่อให้การถ่ายโอนของรพสตเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ จริงๆเราก็มีข้อเสนอเชิงนโยบายต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือแต่ต้องยอมรับก่อนว่าการถ่ายโอนครั้งเนี้ยไม่ใช่ทุกอย่างเป็นแบบถนนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะต้องยอมรับว่าบางถนนก็อาจจะขรุขระ
ครับ ใช่
ถนนขาดบ้างอะไรเงี้ยก็มีหลายจังหวัดที่อาจจะต้อง
อ่า อ่า
เป็นถนนที่ยังแบบว่าต้องการการโรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราต้องการเวทีที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นักวิจัยเราก็จะเป็น coaching ไปเป็นพี่เลี้ยงให้แต่คราวนี้สุดท้ายสุดเราต้องการเห็นภาพนี้ค่ะภาพที่รพส.ทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นคือการสร้างเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคเพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราควบคุมความดันได้ไม่ดีควบคุมเบาหวานได้ไม่ดีสุดท้ายคนก็จะเป็นโรคไตมากขึ้นเพราะฉะนั้นงบประมาณค่าใช้จ่ายก็ต้องมากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทางรพสต.ที่สังกัดอบจ.เนี่ยทุ่มเทสรรพกำลังเน้นเรื่องของ
อืม
Health Promotion หรือว่าสร้างเสริมสุขภาพควบคุมป้องกันโรคทั้งโรคที่ติดต่อได้และโรคที่ติดต่อไม่ได้การให้ความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันเรื่องไม่ให้สูบบุหรี่ไม่ให้ดื่มเหล้าไม่ให้ยุ่งกับยาเสพติดกินหวานกินมันกินเค็มให้ลดลงเบาหวานต้องควบคุมได้ความดันต้องควบคุมได้คนก็จะป่วยลดลงงบประมาณค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพก็จะลดลงอันนี้ก็เป็นเป้าหมายปลายทางที่เราอยากจะเห็นค่ะแล้วเราก็คงจะต้องพัฒนางานวิจัยเพื่อปิดแกลบต่างๆเหล่านี้แล้วให้เห็นภาพที่เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดค่ะ
อืม ครับ อ่า ครับขอบพระคุณมากครับดร.จรวยพรครับแหมชัดเจนวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ